ค่ะวันนี้คุณรินพามาชมซิ่นเก้าลายนะคะ จากจังหวัดสุโขทัยค่ะเป็นผ้าทอยากค่ะ เป็นนางพญาผ้าซิ่นเลยทีเดียว เพราะว่า ได้ยืนว่างเปล่าเนี่ยคนทอจะต้องจดจำลวดลายทั้ง9ลาย แล้วก็ปักลวดลายลงไปให้เกิด ความวิจิตรสวยงาม และมีความ balance มีความลงตัว แบบนี้เลยนะคะ9ลายที่นิยมของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวคุณรินจะพาชมทีละลายนะคะ ลายที่1ค่ะ เป็นลายเครือน้อยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกจะการดูการเรียกชื่อลายจะดูแถบตรงกลางแถบนี้นะคะ แถบนี้ค่ะเป็นชื่อลายค่ะ ส่วนองค์ประกอบต่างๆ เป็นองค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เรียกลายเครือน้อยค่ะนะคะ ดูตรงกลางดอกจะเป็นลักษณะของดอกตัด มีทั้งหมด5ดอกตัดอย่างนี้นะคะ เรียกว่าลายเครือน้อยนะคะ ต่อไปเป็นลายเครือใหญ่ค่ะ จะมีลักษณะเป็นแท่งริ้วแนวนอนแบบนี้นะคะ เรียกว่าลายเครือใหญ่ค่ะ แล้วก็ลักษณะเหมือนดอกไม้นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ มี5ดอกแต่เรียง มีดอกไม้อย่างนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เรียกว่าลายเครือกลางค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ลายนี้เรียกลาย4ขอค่ะ ก็จะมีลักษณะขอแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 ตรงกลางนี่เรียกเสานะคะ ไม่นับนะคะ นับ2ด้าน4ขอแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ลายเล็ก8ขอนะคะ ผืนนี้8ขอ วิธีการนับก็คือนับสีเหลืองกับ สีชมพูนะคะ ด้านละ2 4ด้านก็เป็น8ขอนะคะ เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลายเครือน้อย ลายที่1ค่ะ ลายเครือใหญ่ ลายที่2ค่ะ ลายเครือกลาง ลายที่3ค่ะ ลาย4ขอ ลายที่4ค่ะ และลาย8ขอเป็นลายที่5นะคะ มาดูอีกด้านหนึ่งค่ะ มาดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นการรวบรวมลายใหญ่ไว้ด้วยกันนะคะ จากเมื่อกี้หยุดที่ลาย8ขอนะคะ จากนั้นเป็นลายน้ำอ่างค่ะ จะมีเหมือนนก2ตัวนะคะ เหมือนเล่นน้ำกันนะคะ เรียกว่าลายน้ำอ่างนะคะ จากนั้นจะเป็นลายนี้เรียกลายมน16นะคะ แล้วก็ลายสองท้องค่ะ สองท้องกับน้ำอ่างมีความแตกต่างตรงที่สองท้องนะคะ จะมีนกนะคะลักษณะซ้อนกันอยู่สีเขียวกับสีชมพูแบบนี้นะคะ เรียกลายสองท้องค่ะ แล้วก็ลายสุดท้ายลาย12หน่วยตัดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ครบ9ลายหลักนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนางพญาผ้าซิ่นของจังหวัดสุโขทัยค่ะ เพราะอะไร เพราะคนทอจะต้องจดจำให้ครบทั้ง9ลาย แล้วก็จกลวดลายลงไปเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่คุณลินเคยนำเสนอนะคะ โดยการจดจำลายไว้ที่ ไว้จดจำลายไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือจกลวงด้าย ลงไปตามลายแบบนี้เลยค่ะ ผืนนี้เป็นเชิงไหมนะคะ ราคา 12,500 บาทนะคะ ภายในนะคะ เนื่องจากเป็นผ้า เชิงไหมนะคะ เราก็บุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยเป๊ะลงตัวสวยแบบนี้ค่ะ ผืนนี้รอเจ้าของนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ